ตอนนี้เราอยู่ที่หนองพอกนอกเขตเทศบาล มาบุกห้องเสื้อราตรีของคุณศิรานันท์นะคะ
เลาตัดสูทผู้ชายบ่นี่
บ่มั่นใจเพราะว่าสิว่าตัดพ่อ
ให้เลาวัดตัดให้นะ
อันนี้ขออนุญาตเพิ่นแล้วเด้อยากเพิ่นแล้วแต่สิมีเสียงเด็กๆเด้อเสียงเด็กๆ
โอ้นี่เห็นเพชรดีกรีแล้ว
เนี่ย
ต๊ะเอ๋
มีได้สิสิบ่ตัดบ่เฮาอันเฮาตัดสุดน้ำเพิ่นอันจักสุดบ่ขออนุญาตบุกนะคะ มาแล้ว นี่
นี่
ของทำงานเพิ่น
แนวเข้ามาเห็นก่อนเลย
มีสองโซน
ไป
เดี๋ยวเฮามาเบิ่งสุดนี้ก่อน
นี่
ฮะ ปิดประตูให้เพิ่นแหน่นี่
ใส่ก่อน
เป็นชุดของทีมใจเกินร้อย
โอ้ตาย
ว้าว อันนี้เป็นชุดหนูมี่ในมัญญพรรับหน้าที่มา
โอ้ย
มาเขียวซางมาเอาชุดกะจิมีของแน่น ของน้องตาย ของน้องปามี่แล้วกันนะจะมีของแม่แดงน้ำนี่ล่ะนี่ อันนี้ของน้องปามี่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ไง
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านร้านพี่โบพี่โบ
มันคือ มะงกคักแท้
เจ้าของร้านมาแล้ว
นี่แหละมันมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้
สวัสดีค่ะ
เขาจะเอิ้นเฮือนสร้างห้องสร้าง
เพื่อนสร้าง
ไฟใหม่อยู่บ่ ไฟใหม่อยู่บ่
ใหม่อยู่เด้มาเขียวเอาค่ะ
ไฟใหม่ไฟใหม่
ทั้งเบิร์ดจากชุดค่ะพี่อาร์ตไปตัด
ยาทรงผามาหกชุดจ้า
หกชุดนะคะ
รับตัดสูทผู้ชายด้วยไหมครับนี่
รับค่ะ
ดีเจ้ากับม่าน
วัดเลยนี่
วัดหนูนี่เพิ่นตัดชุดเยอะแยะมาก แล้วก็เพิ่นสิตัดเป็นชุดละตีงามบักคักนี่มาเบิ่งชุดนี่คอยเขามาคอย
ไปอะ
มากคักขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
งบแน่ได้อจ้า
นี่นี่งามแห้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเป็นงานปักนะแหมเงืดเงืดคักเงืดแนวแบบปักได้ปักตาเตียกคัก <laughs> คันชุดนี้นี่ใช้เวลาปักโดนบ่จ้ะ
ก็บ่เดะค่ะ มันก็หลายมื้ออยู่แต่ก็มันบ่
โอ้ มันก็ไรมาอยู่
คันเฮ็ดอีหลีกะ
เออ
นับแต่สี่มื้ออยู่เลยเนาะ
สี่วัน
อันนี้เขาเปิดเผยราคาได้บ่ค่ะ
สี่ ได้
อหย่างชุดนี้เท่าไหร่
ชุดนี้หมื่นแปด
อืมสูงราคาอยู่
หมื่นแปดลูกค้าแต่งงานอยู่ออสเตรเลียนี่
แต่ว่า โอ้คันหนูอยากได้มาใส่จักหนูสิไปใส่เป็นอันใด
ออสเตรเลีย ใส่ไปเลี้ยงงัวแหล้ว
มันสวยมากจริง ๆ มากมากชุดที่แบบว่า มันเป็นงานที่แบบละเอียด
บ่มีโอกาสได้ใส่อยู่
ใส่ใจรายละเอียดแบบมากๆ
ข้อยสิพาเจ้าใส่ไปกินไง
มันสวยจริงๆ สีบ้าตีชุดบางงามใส่ไปเลี้ยงงัวเลย
ไปเฮ็ด เอาไปเกี่ยวหญ้าให้งัว
โอ
คือสิ
้ ยจักสีสุดจักสีหยาของกัน นี่นี่งามเพิ่นปลาเพิ่นสีซึ่งไว้จังสี
อ๋อ
อู้ย่อมอีหลีย่อมคักย่อมแน่อ๋ออันนี้
งาน
อันนี้ชุดหนึงมันบอของเฮาเด้อนี่
นี่ไงช่าง ช่างกำลังปักอยู่
ผ้าสีงามๆมีไผแน่บูอันนี้ของไผบูสวยจังเลย
ป๊าด ใช้เวลา ใช้
อันนี้แห้งไปค่ะ จับได้บ่ค่ะ
จับได้ค่ะ
อย่ามันเสียนั่นเพิ่น
ใช้ความละเอียดความเพียรบักคักเลยนะ
นี่อืมนี่สวย อันนี้ของไผนอสีชมพู ของไผวะ
อ๋อมาเอาชุดบ่ค่ะ
จ้ามาเอาชุดค่ะอืมผ้าพื้นนี้ของไผนอบ่แม่นของไอแอนพร้อมติชุดนี้บ่มั่นใจว่าของไผแต่ว่าสวยแฮงหวานแฮงบ่มั่นใจว่าสีนี้ของอั่นบ่แม่นของปามี่อีกบ่แม่นของปามี่ชุดนั้นพื้นนี้บ่แม่นของคันบ่แม่นของแม่แดงก็ของน้องตายคันบ่แม่นของน้องตายก็ของซ้อแอน
จัก
เพราะว่าจื่อบ่ได้ว่าของไผแน่
ถ้า ถ้าเบิ่งเอาตั่ว
อันนั้นของเขากำลังหยุม กำลังหยุมใช้เวทอีกว่าซั่น
สีเขียว สีเขียว
แม่บัดนี้เหลื่อมยุบยับยุบยับเหลื่อมคักเหลื่อมแน่บัดนี้
ใส่ในงานมาแลงเหรอคะ
จ้า
ใส่มาแลงค่ะ
ใส่มือแรงค่ะ
แม่นถึงไฟงามอะ
นี่เด้นี่ อันทายได้บ่ค่ะเพิ่นกำลังปักนี่
ได้อยู่จ้าได้อยู่ค่ะ
ต้องใส่สมาธิบักคักเด้เนาะนี่ป๊าดเอาเนี่ยล่ะเข้าใจว่าอั่นมันเป็นเส้นสำเร็จบ่เด้ลืมเจ้ามาเบิ่ง
พอแล้ว
นี่เพิ่นใส่ทีละทีละเม็ดทีละเม็ดจังซี่เลย
แม่นค่ะ
ห้อยเอาห้อยเอา
แหม่เม็ดน้อยๆเอาแหม
โอ้
โอ้
ใช้ความพยายาม
บ่ได้บ่ได้เป็นเส้นสำเร็จเด้อพี่น้องเจ้าเบิ่งเอาโลด
บ่ค่ะเราก็มาห้อยทีละอัน
อืม ฉะนั้นแล้วอย่าต่อราคาเด้อเวลามาตัดสูทหั้นนะ
โอ้ยจักสิ
ต้องมาเห็นเองแม่นบ่
ข้อยนี่แหมอย่าต่อราคาเพิ่น
ได้ไปหาต่อเพิ่นเถาะ
เออ ป๊าดงานมันเป็นงานฝีมือเป็นงานละเอียดละออมาก
งานที่ละเอียด
งาน
คุณ
handmade ล้วนๆเนาะ
เออ เบิ่งเอารถเจ้า
โอ้เพิ่นเข้าใจว่าเอาเป็นเม็ดมาแทงใส่กันห้อยมานี่แหม
แม่นหนูเข้าใจว่ามันเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็เอามาแบบ
บ่
ทาบใส่จังซี้แหมบ่ใจแท้บ่แม่น
นั่นแหละ
อันนี้ชุดวัญญพรเพิ่นกำลังหยุมเพชรใส่
อย่าไปหาต่อราคาเพิ่นบัดนี้
เห็นแล้วไปเนี่ย
เออ
แต่เจ้าของยังบ่อยากเฮ็ดเองเนาะ
เบิ่งพุ่นสุดยอดอีหลีนี่เห็นบ่
อืม
ซั่วสิเดินได้แต่ละเส้นบัดนี้
เฮ็ดแล้วแล้ว
บัดนี้เส้นที่ๆกันแฮ่งคักตัวป๊าดคักแน่อีหลีมามาเฮามาเบิ่งทางพี่บัดนี้อันนี้ก็จะเป็นเป็นแพทเทิร์นเป็นแบบเพิ่นป๊าด
สุดล่าสุดสีส้มของของอาซอน่ะเด้
จ๋า อ๋อ
ที่พี่โบเฮ็ดสีส้ม
สีส้มอะ
ใช่ไหม
อ๋อ
ปานังแต่หน้าน้อง
โอ้หนู หนูทายคนเบิ่งเป็นล้านกว่า
บ่ เบิ่นสุดพี่
แม่น
สีส้ม
งาม
โบ
ชุดนั้น
มันงามแฮงอีหลี
สุดพี่โบเด้นั่น
แม่นบ่ค่ะ
แม่น
มีแบบเช่าบ่ค่ะอยู่ร้าน
มี แต่ว่ามันบ่มีสูตรทำนั่นล่ะ
ว่าซั่น
ตอนนี้ติ
มีแบบเช่าแต่ว่ามันบ่มีชุด
บ่มีสูตร
อืม
ส่วนมากมันไม่ได้ของลูกค้า
มีเพชรเป็นตาเช่าไปแท่งเอียนบ่
อืม
อ้าวนี่ผ้าสีเขียวจั่งซี้คืองามแท้นี่งาม แบบนี้เอามาตัดเดรสสั้นได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เพิ่นวัดตัวไว้แล้วตัดสูทสูทแล้วก็เอาทรงผ้านั้นไหม
เออ อ๋อ อันนี้คือผ้าที่มันเศษ
ผ้าไหมข้อยอันนั้นแหม
ผ้าไหมผ้าไหมมีอยู่ห้องก็หลาย
เออ
อันนี้เดี๋ยวให้พี่เพิ่นนั่นเฮ็ดเป็นโบว์ข้างหลังให้
ไม่ไม่สิแล้วแล้ว
แป๊บเดียวเพิ่นเฮ็ดแป๊บเดียว
จะแล้วแล้ว
ก็ให้เพิ่นออกออกแบบ
พี่โบบอกว่าชุดชุดสีม่วงมันสิแล้วมื้ออื่นเฮ็ดจั่งใดเราสิได้โง่มาเอา
เออ
มือกะสิดีพี่โบพี่โบสิบ่อยู่
อืม
สิโง่มาอิหยังมื้ออื่นเล่นอยู่อุบลพู้นหนู
มือ
เฮ็ดใดจั่งสิได้คันบ่ส่ง
ส่งไปเอาตั่วเนาะ
ส่งไปได้บ่ค่ะ
ส่งไปใส่ส่งไปจังไหน
ส่งไปหมอชิตแล้วเราเล่นอยู่หมอชิต
โอ้ได้
เนาะ
หมอชิดได้ส่งไปเลย
หนูเล่นหมอชิตสอง
เออส่งลง
หนูก็ไปเอาที่หมอชิดเลย
ก็ใช่เออทำไมหนูคิดไม่ได้
ใช่
เออ
คือโง่แท้เอ้า
อ้าวจั่งใดจั่งว่าซั้นมันคิดบ่ออกซื่อๆมัน
เราเล่นอยู่หมอชิตน่ะ
คนมันกำลังใส่ความคิดนี่ไง อันนี้คือใส่ผมนะคะ
อย่าว่า เอาไปให้แม่อีตูมพู้นแหล้วใส่ก็จะใส่ผมบัดนี้
มาดอันนี้กับผ้าให้เฮาบ่ค่ะ หรือผ้าเพิ่น
อันนี้บ่แม่นค่ะ
อืม
อันนี้พี่โบซื้อผ้ามาต่างหาก
สีสวยสวยสวย
สวยสวย
เบิ่งโลดแป๊บเดียวเพิ่นเฮ็ดแต่ว่าเป็นหยังจั่งต้องรอรอคิว มันต้องรอคิวเพราะว่าคิวเพิ่นมาสั่งตัด
เสียบ่ผ่าฮอดมื้อก่อนจ้ะ
เพิ่นส่งแต่หลายมื้ออ๋อมันหยุดอันนั้น
จ้ะ
มันหยุดเดะ
มันมันเป็นวันหยุด
ผ่าฮอดพี่โบมื้อก่อนเด้อนี่
อืม แต่พี่บัวก็เพิ่งตัดเมื่อคืนอืม
จ้า มันก็เฮ็ด
จวดจ๊าด เลิศ
ปวดแห้ง
อันนี้สร้างมันเข้าบ่เต็มเพราะว่าข้างบ้านเป็นงานศพแม่ล่ะ
อืม แม่นแม่นแม่นเขาเจ้าบ่ให้เขา
อืม
แม่นมาที่นี่ผู้พี่ก็แบ่งงานออกไปว่าพี่น้องเจ้าของคิงๆนี่
เจ้าส่วนมาก
อ่า
เออไปส่วนหนึ่งอยู่ส่วนหนึ่ง อันนี้มันสิยาก
อันนี้ทีมช่างบ่บ่บ่ทันได้ครบทีมเด้นี่
บ่
ปกติก็สิประจำคนละตัวคนละตัวเลยบ่ครับจัก
ปกติช่างกับมีเป็นเป็นสิบ
เก้าคน
เก้าคน
โอ้
ราตรีถ้าสมมติว่าเร่งเอาจริง
อืม
ๆ คือสามวันก็เสร็จชุดหนึ่งปักทั้งตัว
หนูอยากได้ผ้าอันนี้มาตัดเป็นเดรสสั้นจังเลยพี่โบ
อันไหนลูก
ผ้าสีนี้ทำไมสวยจัง
เมตรละบ่กี่บาทได้ล่ะ
นั่นค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูต้องหาเบิ่งแบบนี่อยากได้ที่มันเป็นผ้าอันเขาเอิ้นผ้าหยังผ้าเหลื่อมผ้าอันจั่งซี้นะให้มันมีชุดแบบแปลกใหม่ มันก็ใส่แต่ชุดแบบเดิมๆคันว่าเป็นหมอลำก็ได้
มันมีสีหนึ่งอยู่นะสีชมพูหนูดูไหม แบบของ
โอเค
แบบที่ทำให้น้องก้อยชาลินีน่ะ
อ๋อ
สีชมพู
ชมพู ชมพูพิงค์ชมพูหวานๆว่ะ
ชมพูพิงค์แมน
อืม
ผ่าจังสันมักบ่
มาเพราะว่าแบบนี้ยังบ่ยังบ่เคยมีก็สิมีเป็นไหมแล้วก็เป็นชุดแบบชุดกางเกงแบบใส่บูทไปจั่งซั้นคันว่าขึ้นฮ้านก็ได้ เป็นแบบนั้น
อืมอืมอืม
มาตรฐานค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกดดันช่างนะคะ แล้วก็จะรอเอาชุดมาแรงพี่น้องพ้อกันอยู่หน้าฮ้านอยู่ที่อำเภอ
เสนางคนิคม
เสนางคนิคม จังหวัด
อำนาจเจริญ โอ
อำนาจเจริญนะคะ แล้วก็พ้อ
้
บ่ไกล
กันอยู่อยู่ไลฟ์สด EP ที่ 26 เจอกันในกลุ่มปิดนะคะ
อีกประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโลนี่แหละ
คืนนี้เราจะมีโชว์พิเศษแล้วก็รับเชิญซอแอนอรดี พี่น้องหลาย ๆ คนยังสงสัยว่า เอ้า แต่งงานกันแล้วเพิ่นคือบ่ได้วงนำกัน เพิ่นมีวงไผวงมันค่ะ มันอยู่เรือนหลังเดียวกันซื่อๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็น บ๊ายบาย.